คือถ้ายังมีภาคต่อไปผมว่ามันจะมีอาวุธประจำตัวของ Leon เข้ามาในกระเป๋าแหละ
อาวุธประจำตัวอะไรครับ
วีลแชร์ครับ
วีลแชร์ โอเค นั่งวีลแชร์มาต่อสู้เลย
คุณเคยเห็นฉากที่ Leon เขาแบบขับมอไซค์พุ่งเข้าไปสู้กับซอมบี้ในแอนิเมชันเรื่องหนึ่งใช่ไหม
อ่า
วีลแชร์จะเป็นอะไรไปแล้ววีลแชร์
อ๋อ
Leon น่ะเขาจะมีปืนกลหนักติดอยู่สองข้างด้วยเออ
อือหือเท่เกินไปแล้ว
อย่างนั้นเลยวีลแชร์ผมมั่นใจมากว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเขายังไม่ให้ Leon เกษียณเนี่ยภาค10 Leon and his wheelchair ชื่อภาคเลย
โอ้โห อย่าเลยครับ ปล่อยเขาเกษียณเถอะอย่างนั้นน่ะ และนี่คือ Resident Evil 10 Leon และวีลแชร์ของเขา ล้อเล่นครับ ป่ะ ฟังข่าวกันดีกว่า สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับพวกเรา GatakGang นะครับผม วันนี้เราจะมาเล่าข่าวอีกเช่นเคยนะฮะ โดยวันนี้เราก็อยู่กับเกม Resident Evil 9 นะครับ ที่มีชื่อภาคว่า Resident Evil Requiem ครับ โดยหลักๆเนี่ยในวันนี้เรามีข่าวเกี่ยวกับการกลับมาของตัวละครเอกของเรานะครับ Leon S. Kennedy นั่นเอง โดยวันนี้เราจะอยู่กับคุณบอลนะครับ ขอเสียงหน่อยครับ
สวัสดีครับบอลคนดีคนเดิมเช่นเคยครับ
คุณบอลนี่ก็เป็นคนที่เล่น Resident Evil มาเกือบครบทุกภาคเนาะ ก็น่าจะมีข้อมูลว่า Leon S. Kennedy ของเราเนี่ยจะกลับมาในภาคนี้จริงหรือเปล่านะครับ
ผมต้องบอกว่าความรู้ผมแน่นครับแต่ผมไม่แน่ใจว่า Leon พักร้อนอยู่หรือเปล่านี้สิผมพยายามตามตัวเขานะแต่เขาโทรไปยังไงเขาก็ไม่รับอ่ะ ผมเลยยัง confirm ไม่ได้
เดี๋ยวนะรู้จัก Leon ด้วยเหรอ
รู้จักรู้จักคือสนิทกันดีครับคือวันก่อนอ่ะก็แบบประมาณว่าเจอกันอยู่แถวๆทางด่วนตรงเลียบด่วนรามอินทราเนาะเสร็จแล้วปุ๊บเขาก็เดินลงมาทักผมแล้วเขาก็บอกว่าเออเนี่ยเขากำลังจะไปปรากฏตัวใน Resident Evil ภาคใหม่ผมก็ถามภาค Requiem หรือเปล่าเขาบอกเขาไม่แน่ใจแต่เห็นมีคนบอกมาอย่างนี้นะ เออก็เลยยังไม่ชัวร์นะครับแล้วก็ล่าสุดเนี่ยผมก็พยายามติดต่อเขาเนาะแต่ผมคิดว่าเขาลืมจ่ายค่าโทรศัพท์แน่ๆเลยอะมันบอกสัญญาณเลขหมายปลายทางอะไรอย่างเงี้ยติดต่อไม่ได้เออ
ผมรู้แล้วนะทำไมคุณติดต่อเขาไม่ได้ เพราะเขาไปอยู่ที่ Raccoon City แล้วยังไงเล่า
อ๋อ คือภาคนี้เราจะกลับไปที่ Raccoon City เลยเหรอ
ใช่แล้วครับ ภาคนี้เราจะกลับไป setting อยู่ในเมือง Raccoon City เลยเนาะ หลังจากที่เราแบบห่างหายไปนานนะครับ ตั้งแต่ที่เมืองนี้โดนนิวเคลียร์ลง เมื่อตอน ภาคอะไรนะครับ
Resident Evil ภาค2และภาค3ครับ มันต้องบอกว่าที่ผมบอกภาค2และภาค3เพราะว่าทั้ง2ภาคเนี่ยมันเป็นจุดต่อกันแล้วกัน ต้องบอกว่าตอนภาค3เนี่ยมันเป็นช่วงที่ Jill Valentine เนี่ยอยู่ใน Raccoon City ส่วนภาค2เนี่ยก็เป็นช่วงที่ Leon กับ Claire อยู่ใน Raccoon City เหมือนกัน ซึ่งมันแค่อยู่คนละมุมเมืองกันแล้วกัน แต่อยู่ในเมืองเดียวกันเหตุการณ์เดียวกันวันเดียวกันเลย นะครับ ซึ่งอันเนี้ยผมก็เลยต้องบอกว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยมันเกิดทั้งภาค2และภาค3พร้อมๆกันไป
อันนี้ผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะเนี่ยว่าเหตุการณ์ภาค2กับภาค3มันเกิดใกล้ๆกัน
อา
เออเพิ่งรู้เพิ่งรู้
อย่าเรียกว่าใกล้กันครับมันคือเหตุการณ์วันเดียวกันเลยไม่ได้ต้องบอกว่ามันไม่ได้มีการทำ
อ๋อ
Time Skip แต่อย่างใดแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าจะเป็นช่วง Time Skip อะอันเนี้ยก็อยากให้ทุกคนไปลองเล่น Resident Evil 3มันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งครับที่ Jill Valentine เนี่ยเขาสลบไป เพราะว่าเขาได้รับไวรัสนะครับซึ่งช่วงนั้นน่ะจะเป็นช่วงของ ช่วง Claire แล้วก็ Leon เนี่ยมีการต่อสู้กันอย่างดุเดือดเลย นะครับผมถึงบอกว่ามันเป็นช่วงคาบเกี่ยวกัน
อ๋อโอเคครับ อ่ะโอเคกลับมาที่ข่าวของเราต่อนะฮะ
อืม
อย่างแรกเลยคือชื่อภาคเนี่ยเนาะพอชื่อว่า Resident Evil Requiem เนี่ยซึ่งคำว่า Requiem เนี่ยครับมันแปลแบบว่าคล้ายๆกับบทเพลงสวดส่งแด่ผู้ล่วงลับหรือแบบการจากลาอะไรเงี้ยครับ ก็เลยมีคนที่แบบให้ข่าวมาว่าหรือนี่จะเป็นภาคสุดท้ายของ Leon ก่อนที่เขาจะตุยหรือเปล่าหรืออาจจะเกษียณ นะคุณคิดว่าไง
อืม สำหรับผมอะผมมองว่าตุยเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องยากแต่ผมต้องบอกก่อนนะ ว่าถ้าใครเคย ต้องบอกว่า <tsk> ใครเป็นเด็กหนวดแล้วกันใครเป็นเด็กหนวด
เด็กหนวด
ทุกคนเนี่ยจะเคยรู้นะว่าหลังจากจบภาค3 Resident Evil 3เนี่ยในตอนที่อยู่ใน PlayStation 1เราจะได้รับข่าวคราวเกี่ยวกับ Resident Evil 4แล้วมันจะมีฉากที่ Leon เนี่ยโดนตัวเลื่อยเนี่ยฟันอยู่
อืม
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยทุกคนก็ฮือฮากันมากว่าเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างงี้ซึ่งผมก็เลยไม่รู้ว่าเขาจะมีบทบาทเกี่ยวกับ Leon แบบนั้นอีกไหมแต่ทีเนี้ยที่ผมบอกว่ามันค่อนข้างยากเพราะผมต้องบอกก่อนว่า ผมแอบคิดว่า Resident Evil เนี่ยเขาจะไม่ฆ่าตัวละครหลักนะ เพราะว่าตัวละครหลักเนี่ยถ้าเราสังเกตดูเนาะอยู่มาทุกภาคเลย
อืม
แทบไม่มีตัวละครไหนตายเลยผมก็เลยคิดว่าไม่น่าใช่ ทีเนี้ยบางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยแต่ Requiem เนี่ยมันเปิดมาโดยการที่มีตัวละครหลักภาคหนึ่ง ตายเลยไม่ใช่เหรอเพราะว่าตัวละครหลักของเราในภาค Requiem เนี่ย ก็เป็นลูกสาว ของตัวละครตัวนั้นด้วยก็คือ Alyssa Ashcroft แต่ผมต้องบอกก่อนนะ สำหรับ Resident Evil Outbreak อะครับ ผมมองว่าไม่ใช่ภาคหลัก มันเป็นแค่ภาคเสริมมันเป็นเหตุการณ์ที่อยู่ในภาค2และภาค3แล้วก็มี Outbreak โผล่ขึ้นมาอีกอันหนึ่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยไม่ได้แปลกใจเท่าไหร่นะสำหรับตัวละคร Alyssa Ashcroft ที่เขา โดน กำจัดทิ้งในภาคของ Requiem แต่ทีเนี้ยถ้าเราวกกลับมาที่ Leon เนี่ยผมว่า ยากผมว่าน่าจะเป็นแนวเกษียณซะมากกว่าคล้ายๆ Chris Redfield ก็คือในภาค8เนี่ยเราจะได้เห็นเนาะ ในช่วงของ Rose
ช่วงตอนจบ
Winter Rosemary
อืม
ใช่ก็เราก็จะพบว่าคริสส่วนใหญ่เขาก็ไม่ได้มาลง field แล้วเขาจะกลายเป็นคนที่อยู่หลังฉากซะมากกว่าซึ่งผมก็มองว่าเขาน่าจะจัด Leon อะอยู่ในขอบเขตแบบนั้น อันนี้คือสิ่งที่ผมคิดนะ
อืมครับผมก็เหมาะสมเลยนะเพราะว่าถ้านับอายุตัวละครจริงๆอ่ะ Leon นี่คือประมาณแบบเกือบ50แล้วนะ
ใช่
อืม
คือถ้ายังมีภาคต่อไปผมว่ามันจะมีอาวุธประจำตัวของ Leon เข้ามาในกระเป๋าแหละ
อาวุธประจำตัวอะไรครับ
วีลแชร์ครับ
วีลแชร์ โอเค นั่งวีลแชร์มาต่อสู้เลย
คุณเคยเห็นฉากที่ Leon เขาแบบขับมอไซค์พุ่งเข้าไปสู้กับซอมบี้ในแอนิเมชันเรื่องหนึ่งใช่ไหม
อ่า
วีลแชร์จะเป็นอะไรไป แล้ววีลแชร์
อ๋อ
Leon น่ะเขาจะมีปืนกลหนักติดอยู่สองข้างด้วยเออ
อือหือเท่เกินไปแล้ว
อืมอย่างนั้นเลยวีลแชร์ผมมั่นใจมากว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเขายังไม่ให้ Leon เกษียณเนี่ย ภาค10 Leon and his wheelchair ชื่อภาคเลย
โอ้โห อย่าเลยครับปล่อยเขาเกษียณเถอะอย่างนั้นน่ะ
<chuckles> ผมว่ามั่นใจมากครับมีโอกาสแต่ถ้าเกิดในมุมของการที่ว่า จะกำจัดตัวละครเลยไหมผมคิดว่าไม่น่านะแต่ถ้าเกิด Capcom ทำ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์นะ
และกล้ามาก
ใช่ผมว่ามันต้องแบบ มันคือตัวละคร Leon นี่มีแฟนคลับเยอะนะ
ใช่จริงจริง
อืม
โอเคนะครับกลับมาที่ข่าวเราต่อนะฮะคือเนื่องจากว่าธีมของภาคเนี้ยเนาะที่ทางแบบ Official เขาเผยออกมาเลยอ่ะมันจะเป็นแนวแบบว่าสยองขวัญเหมือนภาค7ภาค8ทีเนี้ยถ้า Leon กลับมาจริงเนี่ยผู้กำกับเขาบอกเองเลยนะครับว่า Leon เนี่ยเขาไม่เหมาะกับเกมแนวสยองขวัญครับเนื่องจากเขาอ่ะมีประสบการณ์แล้วก็ ประมาณ เทพเกินไปอ่ะเออที่จะแบบ
อืม
มาอยู่ในเรื่องแนวสยองขวัญแล้วอ่ะอันนี้คุณคิดว่ายังไง
โอเค ผมจะบอกงี้จริงๆอะครับ ผู้กำกับพูดถูกนะก็คือ Leon เขาค่อนข้างที่จะมีประสบการณ์โชกโชน เขาไม่ได้เหมือนกับตัวละครที่อยู่ในภาค2แล้วกันจริงๆพอไปภาค4เราก็จะเห็นแล้วว่า Leon เขาค่อนข้างที่จะแบบแทบไม่กลัวอะไรแล้วอะ เขาก็ค่อนข้างที่จะ
กลายเป็นเทพไปแล้ว
ใช่เขาค่อนข้างที่จะบวกอะไรไปทั่วแล้วทีนี้ในมุมของตัวเกมเนี่ยผมจะบอกว่าจริงๆเรามีตัวอย่างให้เห็นนะก็คือภาค7กับภาค8ครับ ภาค7กับภาค8เนี่ยเปิดมาด้วยตัวละครที่ชื่อว่าอีธานวินเทอร์ส เป็นคนที่ต้องบอกว่าไม่ได้เกี่ยวกับเหตุการณ์ต่างๆมาก่อนเลยเป็นประชาชนทั่วไป ที่ไปตามหาภรรยาของตัวเองถูกไหม ทีนี้ตอนภาค7เนี่ยผมจะบอกว่ามันยังไม่เท่าไหร่แต่ภาค7เนี่ยครับถ้าเราไปสังเกตดูอ่ะมันจะมี DLC
อืม
Not a Hero ที่ Chris Redfield อ่ะจะโผล่มาในหน่วย Blue Umbrella จะเป็น agent ที่ลงมาจัดการต่อจาก อีธานวินเทอร์สนะครับอันนั้นคือภาค7เนาะ เราจะเห็นได้ชัดเลยนะว่าวิธีการเล่นของ Chris Redfield อ่ะต่างกับตัวของอีธานค่อนข้างชัดนะและยิ่งถ้าไปดูภาค8เราลองสังเกตดูครับว่าช่วงภาค8เนี่ยถึงอีธานจะเคยเจออะไรมาแล้วเนี่ยแต่เขาก็ยังมีความเป็น คนแบบ common citizen อยู่เขาไม่ได้เป็นทหารเขาไม่ได้เป็น soldier ไม่ได้เป็น agent ไม่ได้เป็น special agent เหมือน Leon หรือคริสหรือ Jill Valentine ซึ่งสุดท้ายแล้วอะครับ เขาก็จะสู้โดยลักษณะที่แบบสู้แบบพื้นบ้านอะเจออะไรก็หยิบมายิงเจออะไรก็หยิบมาใช้ในการต่อสู้ จะไม่ได้เหมือนกับ
อืม
Chris Redfield ในช่วงภาค 8 ตอนช่วงหลัง ถ้าเราสังเกตดูในช่วงภาค 8 อะครับ มันจะมีช่วงที่ Chris Redfield นำทีม ถ้าผมจำชื่อไม่ผิดนะ Hound Wolf ของเขาอะมาบุกหมู่บ้าน แล้วเราลองไปดู gameplay ช่วงนั้นนะครับ มันต่างสุดๆเลยนะ
อื้อฮือยิงยับ
เหมือนเราเล่น Call of Duty เลยอะ
อายิงยับเลย
อาใช่ มันคือ Call of Duty แล้วอะครับ คือช็อตนั้นคือผมบอกเลยนะ ถ้าคริสมันแบกหินมาได้อะ มิแรนดาก็ไม่รอดนะ
ขว้างหินใส่เลย
แต่พอดีมันไม่ได้เอาอาวุธมาไงเออผมถึงบอกไง Leon มีวีลแชร์แต่คริสอะมีหินอยู่ในกระเป๋า
เออชกหินเป็นเศษๆแล้วจับขว้าง
อืม ใช่ไอ้บ้าต่อยหินคือพอดีภาคนั้นเขาไม่อนุญาตไง
<chuckles> อ๋อ
เดี๋ยวเกมมันจะจบง่ายเกินไปผมถึงบอกว่าอะกลับมาที่คำถามของคุณเนาะที่คุณบอกว่าที่ผู้กำกับบอกว่า
อืม
Leon ไม่เหมาะสมใช่ครับถ้า Leon มาผมมองว่ามันควรจะเป็นแนวเหมือนกับภาค7 DLC Not a Hero หรือภาค8ในช่วงหลังๆไปเลยก็คือเขามาทรงแบบ
อืม
Call of Duty แน่ๆอืมมันแต่ก็ไม่แน่นะ Leon อาจจะมาในรูปแบบนั้นหรือเปล่า ก็คือตัวละครเอกของเราเนี่ยอยู่ในช่วงที่เกิดอันตราย Leon ก็เลยโผล่มาในแบบนั้นหรือเปล่าแบบเป็น Special Agent มาเลยอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ทำมาแล้วในภาค8นะครับ
หรือว่าแบบอาจจะเป็นเล่าสองเส้นเรื่องไหมครับเหมือนในภาค2อะไรเงี้ยครับคู่ขนานกันไปแล้วก็มาเจอกันในตอนสักตอนหนึ่งในตอนจบอะไรเงี้ยเป็นไปได้ไหม
ถามว่าเป็นไปได้ไหมผมว่าเป็นไปได้นะแต่เขาก็จะ weight น้ำหนักของฝั่ง Leon เนี่ยค่อนข้างยากถ้าเขาอยากให้มันเป็นเกมแนวสยองขวัญเพราะสุดท้ายอะครับฝั่ง Leon อะมันต้องกลายเป็นเกมบู๊แน่ๆผมต้องบอกอย่างนี้เลยอะมันจะกลายเป็น
อืม
Call of Duty อะซึ่งถามว่าทำได้ไหมทำได้แต่ผู้กำกับต้องเก่งต้องเก่งเลยนะผมต้องบอกเลยนะเขาต้องเก่งมากๆนะเพราะว่าการที่จะทำยังไงให้เกมแบบบู๊อะไม่หลุดธีม
อืม
อืมผมว่าเล่นยากอยู่นะ
แล้วก็อารมณ์มันจะแบบอารมณ์แกว่งอะแบบกำลังกลัวๆอยู่แล้วมาบู๊อีกแล้วเหรออะไรเงี้ย <chuckles>
ใช่ๆมันอารมณ์นั้นเลยผมก็เลยมีความรู้สึกว่า
อืม
<tsk> มันอาจจะเหมือนภาค8เสียมากกว่าเหมือนภาค Village
อา ครับผมโอเคครับสุดท้ายครับผมคิดว่าภาคเนี้ยมีข่าวลือเหมือนกันนะว่าแบบจะมีการกลับมาของหลายๆตัวละครจากภาคเก่าครับนอกจาก Leon เนี่ยคุณหวังจะได้เห็นใครบ้าง
ตัวละครที่ผมอยากเห็นเหรอเอาจริงๆไหมคือด้วยความที่ว่าเขา มีการนำตัวละครจาก Outbreak มาครับอย่างเช่น Alyssa Ashcroft เนาะผมก็แอบอยากเห็นนะ ตัวละครตัวอื่นจาก Outbreak เพราะว่าตัวละครจาก Outbreak อะมันมีค่อนข้างหลากหลายตัวแล้วแต่ละคนก็มีฉากจบที่คนละแบบแล้วกัน ก็จะมีจุดลงเอยของพวกเขาอยู่ ซึ่งถ้าเป็นไปได้เนี่ยถ้าหยิบกลับมาเนี่ยมันก็จะกลายเป็นการยืนยันว่าตัวละครของ Outbreak เนี่ยมีตัวตนมากกว่าแค่ตัวอาริซาเพราะว่าจริงๆต้องบอกว่าตัวอื่นเนี่ยตอนแรกๆอะครับเราจะมองว่า Outbreak เนี่ยมันเป็นแค่ Side Story ไม่ได้เป็น Canon เนาะถ้าเกิดเขาหยิบกลับมาหมดเลยเนี่ยก็อาจจะเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์แต่มันก็จะไม่ได้เกิด Impact มากเท่ากับตัวละครหลักของเรื่องอย่างเช่น Ada Wong เพราะว่าไม่ว่า Leon ไปภาคไหน Ada Wong ตามมาทุกภาคครับถ้าสังเกตดูเนาะภาค2พบรักณ Raccoon City ภาค4ครับ ตามไปเลยใหญ่ตัวร้าย เห็นไหมเขาก็โผล่มาเนาะพอภาค6ครับ ก็ยังจะโผล่มาอีกอ่ะ แม่สาวชุดแดง
อืม
เพราะฉะนั้น Leon ไปภาคไหนครับเขาโผล่มาภาคนั้น ผมกำลังนึกอยู่นะว่าภาคไหนที่ Leon ไปแล้วเขาไม่โผล่เนี่ย
ไม่น่ามีนะ
ในหัวผมตอนนี้ผมนึกไม่ออกใช่ขนาดแอนิเมชันอะเอาตรงๆนะ
ไม่น่ามี อืม
แอนิเมชันอะ ภาคไหนก็ตามที่ Leon โผล่ไปอะเขาโผล่มาเกือบทุกภาคมีแค่ภาคเนี้ยภาคเดียวภาคล่าสุด ที่รวมตัวเอกทั้งหมดของ Resident Evil มีภาคเนี้ยที่เอดาไม่โผล่ไป เพราะว่าเรามีนางเอกคนหนึ่งอยู่แล้ว Claire Redfield ครับ
อ่า ครับผม
อันนี้ก็เป็นอีกกรณีหนึ่งนะคือผมต้องบอกว่าในแอนิเมชันเนี่ย เราจะเห็นตัวละครอีกตัวหนึ่งที่โผล่คู่กับ Leon บ่อยๆก็คือ Claire Redfield แล้วก็ชอบตีกันด้วย
ฉะนั้นก็เป็นไปได้ว่าอาจจะมี Claire Redfield หรือ Ada Wong เนาะที่จะมาโผล่ในเรื่องนี้ในภาคนี้ใช่ไหม
ครับเป็นไปได้เพราะว่า ผมว่าตัวละครอื่นอย่าง Chris Redfield เนี่ยมีโอกาสโผล่ไหมก็มีแต่ในเมื่อคริสอะครับเขาโผล่ไปในภาค7กับ8แล้วเนาะก็คือในภาคของ Village ไปแล้วล่าสุดแล้วก็บู๊โอ้โหบู๊แบบระเบิดภูเขาเผากระท่อมอะ
อืม
ผมคิดว่าเขาไม่น่าโผล่มาเร็วๆนี้นะ เพราะมันจะดูแบบ มันถี่เกินไปละ ผมก็เลยมองว่าอาจจะเป็น Claire Redfield ที่หายไปจากเกม ค่อนข้างนานมากอะนะ แล้วก็ ตัว Ada Wong ที่ก็โผล่มากับ Leon ในเกมทุกๆภาค นะครับก็เลยคิดว่าน่าจะเป็น2ตัวนี้แหละมีโอกาส ถ้าคริสโผล่มาเนี่ย ก็จะโผล่มาในมุมที่ว่าเป็นฉากจบแล้วกัน ก็คือ มาสวมแหวนให้กับ Leon
เอ้ย
แล้วก็บังคับให้แต่งงานกับแคลร์
เอ้า ไม่ใช่เอด้าเหรอ
ไม่ครับเขายิงเอดาทิ้งเลยคริสอะเขาต้องการสืบเชื้อสายเรดฟิลด์ครับ
โอ้แย่จัง <laughs> ผมแอบเชียร์เอด้าอยู่นะ
คุณต้องรอดูแล้วล่ะระหว่างแคลร์กับ เอดาเนี่ยใครจะชนะหรือไม่ก็ตอนจบอาจจะโผล่มา2คนเลยแล้วก็แบบให้เราเลือกตอนจบไง
อ่าเอางั้นเลยเหรอ
เออแบบตอน Resident Evil 7อะ เลือกเลยให้ยาใครอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
แต่อันนี้เปลี่ยนเป็น Leon สวมแหวนให้ใครอะไรอย่างเงี้ย
อืมโอเคเราเริ่มไปไกลกันแล้วครับโอเค
เกมจีบสาวครับเกมจีบสาว
อ่ะโอเคครับผมก็สำหรับวันนี้ก็ข่าวก็จะมีประมาณนี้นะฮะผม
ก็สำหรับใครก็ตามนะครับที่ฟังคลิปนี้แล้วก็รู้สึกว่าคอนเทนต์นี้น่าสนใจมากๆเลย แล้วอยากให้ทางทีมงาน GatakGang เนี่ยนำเกม Resident Evil มาเล่าสู่กันฟังไม่ว่าจะเป็นเรื่องของประวัติตัวละครแนวการเล่นเกมหรือจะเป็นการเล่าเรื่องต่างๆเนี่ย ก็สามารถแจ้งมาได้เลยนะครับก็คอมเมนต์เข้ามาผมต้องบอกว่า เราจะมีความสุขมากๆเลยถ้าทุกท่านมาร่วมสนุกกับเรานะครับคอยดูกันต่อไปว่าเราจะมีคอนเทนต์สนุกๆจากเกมไหนมาอีกอย่าลืมกด subscribe นะครับ subscribe วันนี้แถม Progenitor Virus 1 หลอดครับ
ไปแล้วครับบาย